สวัสดีครับทุกคน น้องน้องน้องเจ๊มาดามมดอยู่ไหม อ้าวเจ๊มาดามมดแต่แต่นี่หว่าคิดว่าใครอ่า <laughs> แพรมากินเจ๊มาดามมดอีกแล้วเหรอ อ๋อ ติดใจอะไร ติดใจอะไร
ติดใจของ
อืม <laughs> โอ้ยช้ามากเลยร้านเนี้ยรอชั่วโมงแล้วเนี่ย
มึงเพิ่งมา
<laughs> ร้านเนี้ยมันต้องกินปูม้าดอง ปูม้าไข่ดอง อร่อยเวอร์
เอี้ย
จิ้มจุ่มน่ากินเวอร์ วันนี้ปูอัดไม่มี นี่หื
กูอาจซื้อไม่ทัน
ม หืมเจ๊เจ๊ทำไมไม่มีปูอัดอ่ะ ปูอัดอ่ะ
อะไรนะ
ปูอัดไปไหนทำไมไม่มีปูอัดรอบเนี้ย
อ๋อ กูอาจไปเที่ยว ลงทะเลไปแล้ว
นี่เสร็จแล้ว นี่ อร่อยครับ อร่อยนี่อันนี้ไม่เคยกินไม่รู้อร่อยเปล่าแต่นี่อร่อยชัวร์อันนี้อร่อยอร่อยไหม
อร่อยค่ะ
เออ
อร่อยมาก
อุ้ยอย่าพูดเดี๋ยวฟันปลอมหลุด
อุ้ยอีสัตว์
สองคนนี้เจอกันทีไร ฮาทุกที นี่ก็คือสาสามีเจมาดามมดแต่แต่ครับ <laughs> นี่โห
ว้าว
น่ากินเวอร์ กินด้วยกันน่ากินเวอร์ดู อือหือโอ้โห เอาจ้ะน่ากินเวอร์อ่าน้องแพรวซั่วไปแล้ว
อร่อยมาก
อือหือมา อืม นี่ ปูม้าไข่ดอง อือหือ อืม อร่อยมาก
อือหือฉ่ำ
จานนี้ของตูนคนเดียว อืม อร่อยครับ อืม ต้มซุปเปอร์ เนื้อแดดเดียวเหนียวไหมครับวันนี้
ไม่เหนียวจะยุ่ยจ้ะ ยุ่ยมาก
ในอะไรในปาก ใช่ไหม
ยุ่ยทุกอย่าง
<laughs>
เราหากินด้วยกัน
อืมซุปเปอร์ซุปเปอร์
กิน
กินกันสองคนสั่งโหดมาก หิวข้าว
หิว
อร่อย น้ำจุ่มเหลือยัง โอ้ เหลือ แซ่บ รสตับ เอ็มจิ้ม แจวนี่ทำเองนะครับอืม อืม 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 อร่อย อร่อยทุกอย่าง